สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องของการงาน ค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจที่อยู่สูงกว่าเรา เขาจะให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือเราเป็นพิเศษเลยค่ะ จำไว้ว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของการงาน ก็ให้เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเราเจ้านายเรา ส่วนใครที่ทำธุรกิจมีหุ้นส่วน มีการลงทุน ช่วงนี้ก็อาจจะมีการปันผลแบ่งผลประโยชน์กัน การเงินอาจจะต้องเสียเงินไปในเรื่องของการแก้ไขอะไรบางอย่าง เหมือนกับต้องเสียเงินให้ใครบางคนสบายใจขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีการขอเงิน การหยิบยืมเงินอะไรก็แล้วแต่ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีลูกหนี้ ลูกหนี้ของคุณก็อาจจะมาขอผัดผ่อนทำให้เราหงุดหงิดใจได้นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจตกอยู่ในสภาวะเศร้า เหงา คนรักอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ อาจจะเป็นเพราะเหตุผลต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่กำลังมีปัญหาได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ก็คงยังต้องโสดต่อไปนะคะ คนที่คุยตอนนี้ยังไม่ใช่ ถ้าตอนนี้คุณกำลังจะไปบอกรักใคร ไปบอกชอบใคร ก็ขอให้หยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าพูดออกไป คุณอาจจะผิดหวังได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของระบบการหายใจ อาจจะรู้สึกร้อนใน เจ็บคอ อาจจะมีการไอ เรื่องของอุณหภูมิความร้อนในร่างกาย ก็ต้องระวังนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนความร้อนในร่างกายมันค่อนข้างสูง จะเป็นไข้ได้ ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความหงุดหงิดใจในช่วงนี้ด้วยนะคะ โชคลาภไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ค่ะ แนะนำว่าให้หยุดพักชั่วคราว เพราะมีโอกาสที่จะเสียค่อนข้างสูงค่ะ